เรามาดูเรื่องนี้กันท่านผู้ชมนะผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ปลื้มสำหรับนักสูบนะหรือสิงห์อมควันเนี่ยคนที่ดูดบุหรี่เยอะๆเนี่ยท่านผู้ชมนะอาจจะไม่ปลื้มกับสิ่งนี้นะฮะเขาบอกบิ๊กตู่เนี่ยถกทีมเศรษฐกิจคุณเมื่อวานนี้ได้เรียกรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะปลัดกระทรวงการคลังเอ่อหรือจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและก็อธิบดีกรมสรรพสามิตไปหารือเรื่องการขึ้นภาษีบุหรี่ท่านผู้ชมนะฮะนะก็บอกว่าทั้งนี้ต้องจับตามองนะเพราะว่าการหารือครั้งนี้จะเป็นการขึ้นภาษีบุหรี่ครั้งใหม่ตามที่มีการคาดการไว้หรือไม่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องเรื่องนี้การขึ้นภาษีบุหรี่เนี่ยจะต้องผ่านเข้าที่ประชุมครม.เห็นชอบก่อนวันที่หนึ่งตุลานี้นะครับเพื่อนำมาประกาศใช้โดยอัตราภาษีเนี่ยที่จะปรับใหม่เนี่ยท่านผู้ชมนะจะไม่ปรับขึ้นจากร้อยละยี่สิบเป็นร้อยละสี่สิบแต่อัตราการจัดเก็บขั้นต่ำเนี่ยตามมูลค่าโครงสร้างเนี่ยนะครับภาษีบุหรี่ใหม่เนี่ยจะมากกว่าร้อยละยี่สิบนั่นหมายความว่าไม่ใช่ร้อยละยี่สิบแต่ไม่สูงเกินร้อยละสี่สิบนะเอาประมาณนี้คร่าวๆท่านผู้ชมนะเขาบอกเบื้องต้นเนี่ยมีการคาดการณ์ในตลาดผู้ค้าบุหรี่นะฮะว่าราคาบุหรี่เนี่ยหลังจากปรับภาษีใหม่เนี่ยปรับโครงสร้างใหม่เนี่ยนะฮะอาจจะเพิ่มซองละ หกถึงแปด บาทท่านผู้ชมปัจจุบันเนี่ยเขาบอกมีการเก็บตามปริมาณที่มวลละ หนึ่งจุดสองศูนย์ บาทนะครับบวกกับตามภาษีมูลค่าร้อยละยี่สิบเนี่ยสำหรับราคาที่ขายปลีกไม่เกินซองละหกสิบบาทแล้วก็ร้อยละสี่สิบเนี่ยสำหรับบุหรี่ที่มีราคาขายเกินละซองละหกสิบบาทท่านผู้ชมทั้งนี้เนี่ยท่านผู้ชมเขาบอกหนึ่งตุลาเนี่ยการเก็บภาษีบุหรี่ตามมูลค่าเนี่ยจะต้องเหลืออัตราเดียวนะคือร้อยละสี่สิบทุกชนิดเลยนะของราคาบุหรี่ไม่ว่าจะต่ำกว่าหกสิบหรือแพงกว่าหกสิบบาทเขาบอกจะคิดราคาเดียวเลยเป็นร้อยละสี่สิบแต่ทั้งนี้ท่านผู้ชมผู้ค้าบุหรี่และชาวไร่ยาสูบเนี่ยไม่เห็นด้วยเนื่องจากทำให้บุหรี่เนี่ยราคาสูงขึ้นอย่างมากนะครับเขาบอกโดยขณะนี้ท่านผู้ชมกรมสรรพสามิตนะครับมีรายได้จากการเก็บภาษีเนี่ยจัดเก็บภาษีบุหรี่อย่างเดียวนะเฉลี่ยปีละ หกหมื่น ล้านบาทตรงนี้ก็ถ้าขึ้นภาษีมันจะเป็นการผลักภาระให้ประชาชนไหมสำหรับคนที่ดูดบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ขึ้นเก่งจริงเลยนะไม่รู้จะพูดยังไงละภาษีนะจริงๆเราสามารถหารายได้ทางอื่นมาทดแทนได้นะท่านผู้ชมนะแต่ไม่ใช่การขึ้นภาษีขนาดนี้เพราะว่าอย่าลืมนะเราเจอกับโควิดแล้วก็สถานการณ์เศรษฐกิจที่มันย่ำแย่ประชาชนจะเอาตังค์ตรงไหนมาซื้อในเมื่อบุหรี่บางคนเขาจำเป็นต้องดูดผมพูดอย่างนี้นะเพราะก็ติดไปแล้วอ่ะจะไปให้เขาไม่ดูดมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณครับ